สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะฮะนุกเกอร์นะฮะเป็นตัวแทนจากบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะมาดูบ้านสวยๆอีกหลังหนึ่งนะฮะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับผมบ้านหลังนี้นะฮะเป็นบ้านชั้นครึ่งนะทรงปั้นหยานะผมออกแนวเรือนไทยนิดหน่อยนะครับผม ฟังก์ชันนะผมของหลังนี้นะอยู่ บ้านห้องนอนนะครับผมอยู่ที่สี่ห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงแล้วก็อีกหนึ่งห้องรับแขกนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในนะเดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนนะฮะด้านหน้านะผมเราตกแต่งนะผมเสานะฮะสวยๆแบบนี้เลยครับผมทั้งหมดนะฮะหกเสานะฮะ แล้วก็ติดหินกาบหินทรายนะผมโทนสีดำแล้วก็ตามด้วยไฟกิ่งทุกต้นเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมฮะชั้นล่างนะฮะก็จะเป็นหน้าบ้านของลูกค้านะผมเพราะว่าตรงชั้นครึ่งเนี่ยลูกค้าไม่ไม่อ่าตั้งอ่าบันไดนะผมเพราะว่าดีไซน์ของหลังนี้ก็คือต้องเข้าจากด้านล่างนะผมเดินผ่าไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตรงระเบียงนะผมหน้าบ้านนะผมก็จะมีความกว้าง สามจุดห้า เมตรนะฮะลึกหนึ่งเมตรนะครับผมแล้วก็มีบันไดนะครับผมหนึ่งขั้นนั่นเองครับ อ่าพอเดินขึ้นมานะครับเราก็จะมาเจอกับ ประตูนะครับผมประตูบานเลื่อนนะฮะอลูมิเนียมสีดำนะครับผมลูกค้าเลือกเป็นโทนสีดำให้เข้ากับตัวบ้านนะครับผมอ่าพอเราเปิดนะฮะ เปิดเข้ามาปุ๊บเราก็จะมาเจอกับห้องรับแขกนะครับผม ห้องรับแขกห้องนี้นะฮะ ตรงนี้นะผมเป็นห้องรับแขกนะผมมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า คูณ สี่ เมตรนะครับผมอ่าแล้วก็ด้านบนนะครับผมก็จะติดตั้งเป็นอ่าฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับผมแล้วก็มีไฟดาวไลท์ทั้งหมดสี่ดวงทั้งสี่มุมนะครับผมแล้วก็มีซาลาเปาไว้ให้อีกหนึ่งดวงนะครับผมอ่าห้องนี้นะครับผมก็จะติดกับห้องครัวโซนห้องครัวแล้วก็จะมีห้องน้ำด้านหลังแล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปหา ชั้นครึ่งนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูโซนห้องครัวหรือว่าโซนด้านล่างกันก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ระหว่างไปห้องครัวนะครับผมเพื่อนๆฮะเราก็จะเจอกับประตูอลูมิเนียมสีดำเป็นบานผลักนะครับผม พอเปิดเข้ามาปุ๊บ เราเนี่ยก็จะมาเจอ กับห้องครัวตอนนี้ผมอยู่ในโซนห้องครัวแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นห้องน้ำนะผมแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็น ที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็น สไลด์แชมพูอะไรก็แล้วแต่ที่เจ้าบ้านเขาจะเก็บนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำที่หนึ่งนะครับผมพอเปิดเข้ามานะฮะ ห้องน้ำห้องนี้เพื่อนๆห้องน้ำห้องนี้นะฮะมีความกว้าง มีความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับผมความลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูโซนแห้งกันก่อนครับโซนแห้งนะครับผมทางบริษัทก็ดีไซน์นะครับผมอ่า top ก่อ top ด้านหลังเพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับผมวางแชมพูวางอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับผมตัวนี้สวยๆเลยนะครับผมแล้วก็อ่างล้างหน้านะฮะก็ติดตั้งเป็นแบบ แขวนนะครับผมเป็นแบบแขวนตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เนาะให้อยู่ในงบประมาณที่บริษัทตั้งไว้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยกระจกเงานะฮะกระจกเงาตัวนี้พร้อมใช้งานเลยเนาะอ่าถัดมาอีกเล็กน้อยนะผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับเจ้าตัวชักโครกนะฮะชักโครกตัวนี้นะผมก็ติดตั้งพร้อมสายฉีดชำระนะฮะก็ใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็อย่างที่บอกลูกค้าสามารถเลือกได้จัดซื้อได้นะครับผมอยู่ในงบประมาณที่บริษัทตั้งไว้นะครับผมอ่าถัดมาอีกเล็กน้อยเราเนี่ยก็จะมาเจอกับอ่า ที่กั้นเปียกแห้งนะฮะตัวนี้ทางบริษัทก็ก่อเป็นแบบปูนนะผมเป็นผนังขึ้นมาให้นะครับผมอ่าส่วนลายกระเบื้องนะฮะลูกค้าก็จัดซื้อ จัดเลือกไม่ใช่ไม่ใช่จัดซื้อเลือกนะครับผมเลือกเข้ามาได้ให้บริษัทติดตั้งให้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูโซนอ่างนะครับผม ตรงนี้นะครับผมทางบริษัทก็จะติดตั้งฝักบัวให้นะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับผมพร้อมติดตั้งอ่า standby สายน้ำอุ่นกรณีที่ลูกค้าจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นก็สามารถดึงไฟจากตรงนี้เข้ามาใช้งานได้นะครับผมแล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้นะฮะเราก็ก่อเป็นช่องเอาไว้สำหรับวางแชมพูต่างๆสำหรับอาบน้ำนะครับผมอ่าเรามาดูภาพรวมลายกระเบื้องนะครับผมกระเบื้องของบ้านหลังนี้นะผมก็จะเป็นโทนขาวเทานะครับผมตัวนี้ก็ลูกค้าจัดเลือกทั้งหมดเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดู ห้องครัวกันนะครับผมพอออกจากห้องน้ำห้องที่หนึ่งแล้ว เราเนี่ยก็จะมาเจอกับห้องครัวที่แบบโล่งๆเลยนะครับผมเรามาเจอกับห้องครัวนะครับผมห้องครัวนะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะครับผมความลึกของเขาอยู่ที่สามเมตรนะฮะอ่าพอที่จะได้ใช้งานเลยแล้วก็ตามด้วย top เคาน์เตอร์นะครับผมเคาน์เตอร์ครัวนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะครับผมซิงค์ล้างจานนะบริษัทก็ติดตั้งให้เป็นสองหลุมนะฮะตัวนี้ ลูกค้าจัดซื้อเข้ามาเป็นสองหลุมนะฮะบริษัทก็ติดตั้งให้นะผมพร้อม ตู้นะครับผมตู้เป็นบานเนี้ย ด้านในก็จะปูกระเบื้องนะผมตรงด้านล่างนะครับปูกระเบื้องนะฮะ ส่วนตัวนี้ลูกค้าก็จัดเข้ามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมเตาแก๊สครับตัวนี้อยากจะบอกว่าเตาแก๊สบริษัทไม่ได้ซื้อให้ <laughs> เป็นส่วนต่างของลูกค้าที่นำซื้อเข้ามานะผมแล้วก็ทางบริษัทก็ติดตั้งให้นะสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเลย อีกอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้ครับผมผนังฮะทางบริษัทก็ติดตั้งกระเบื้องให้นะผมเพื่อที่จะกรณีลูกค้าทำอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแบบมันมันจะกระเด็นติดผนังใช่ไหมล่ะเราเนี่ยก็จะได้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะติดตรงนี้ก็สูงขึ้นมา หกสิบ เซนติเมตรนะฮะพร้อมหน้าต่างบานเลื่อนนะทั้งสองชุดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราติดตั้งไฟตรงนี้ไว้ให้ standby ไว้สำหรับเสียบเครื่องทำต้มน้ำอะไรก็แล้วแต่ตู้อบต่างๆนะครับผม ห้องครัวห้องนี้นะครับผมก็มีฝ้าหลุมอันนี้ เป็นส่วนต่างที่ลูกค้า จัดนะครับผมก็คืออยากได้ความชอบนะส่วนบุคคลก็จัดห้องครัวเป็นฝ้าหลุมเป็นแบบโค้งตามมุมนะครับผมแล้วก็ตามด้วย ไฟดาวไลท์ทั้งหมดสี่มุมเลยนะครับผมสี่มุม ถัดออกมาอีกเล็กน้อยครับเราเนี่ยก็จะมาเจอกับพื้นที่ซักล้างนะครับผม เหยียบ บันไดขั้นหนึ่งแล้วก็มาเจอกับพื้นที่ซักล้างนะครับพื้นที่ซักล้างตรงนี้นะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะครับผมลึก สอง เมตรนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ standby พวกก๊อกพวกปลั๊กไฟต่างๆไว้ให้กับลูกค้าเพื่อที่จะติดตั้งเครื่องซักผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ย จะขึ้นไปดูชั้นครึ่งกันนะครับผมหลังจากที่ออกมาจากห้องครัวนะ มา ออกมาจากห้องครัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นครึ่งนะฮะระหว่างทางขึ้นไปชั้นครึ่งนะฮะเราก็จะมาเจอกับ เจ้าบันไดนะผมตัวนี้ก็จะมี standby ทั้งหมดห้าขั้นนะครับ เดินขึ้นมา พอเดินขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ลูกค้าดีไซน์ขึ้นมานะผมว่าให้มีประตูนะผมก็เลยจัดเป็นประตูอ่าอลูมิเนียมนะเป็นบานผลักนะครับผมนี่ผลักแบบนี้ นะครับผมอ่าสวยๆเลยนะครับผมนี่พอเราเข้ามาเจอกับห้องโถงนะครับผมห้องโถงห้องนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตรนะครับผมความกว้างนะฮะ ห้าจุดห้า เมตร คูณความลึกสามเมตรนะครับผมอ่าลึกสามเมตร ห้องนี้นะผมก็ จะติดกับ ห้องนอนห้องที่หนึ่ง ห้องนอนห้องที่สองนะแล้วก็บันไดขึ้นชั้นสองนะครับความพิเศษของห้องโถงห้องนี้นะผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับ ประตูบานเลื่อนนะผมอ่าบานเลื่อนนะผมสีดำนะ อ่าเพื่อที่จะออกไป ดูระเบียงด้านหน้านะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูห้องโถงห้องนี้ก่อนห้องโถงห้องนี้นะผมก็ จะมีฝ้านะผมเป็นฝ้าเข้ามุมนะผมมุมโค้ง ทุกๆสี่มุมเลยนะครับผมแล้วก็มีไฟ ดาวไลท์ทั้งหมดสี่ดวงนะครับผมแล้วก็ ไฟซาลาเปาอยู่ตรงกลางนะครับผมตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกเข้ามาได้นะผมอยู่ในงบประมาณที่บริษัทตั้งไว้นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ระเบียงหน้าบ้านกัน พอเราเปิด ประตูออกมาเราก็จะมาเจอกับระเบียงหน้าบ้านนะฮะก็จะมีความกว้างแบบ กว้างๆนะผม ตอนเช้าๆนะฮะเราก็มานั่งแบบจิบกาแฟได้นะครับผมอ่า ระเบียงตรงนี้นะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ อ่า สามจุดห้า นะครับผม สามจุดห้า คูณ สอง เมตรนะครับผมกว้างๆเลยนะฮะตรงนี้นะครับเราก็ standby ปลั๊กไฟไว้นะครับผมเอาไว้สำหรับลูกค้าแบบทำงานชิวๆอ่านั่งรับลมบรรยากาศยามเช้านะครับผมส่วนเสานะครับผมทางบริษัทก็ตกแต่งด้วยหินกาบหินทรายโทนสีดำนะครับผมตัดด้วยบัวสีขาวพร้อมกับไฟกิ่ง หน้าบ้านนะทุกต้นนะครับผมก็จะมีไฟกิ่งทั้งหมดนะครับผมส่วนราวกันตกนะครับผมราวกันตกตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่องนะครับผมเป็นเหล็กกล่องทาสีดำเพื่อที่จะให้รับกับตัวบ้านครับผมอ่าระหว่างตรงกลางนะฮะ ตรงนี้ก็จะเจอกับอ่า หน้าต่างบานฟิกนะครับผมหน้าต่างบานฟิกตกแต่งด้วยหินกาบหินทรายโทนสีดำนะครับผมพร้อมตัดด้วยงานบัวสีขาวสวยๆแบบ อย่างที่เห็นเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวตามผมเข้ามาฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องนอนห้องที่หนึ่งกัน อ่าห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผมมาเดี๋ยวตามผมมา ห้องนอนห้องที่หนึ่งก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า คูณ สาม เมตรนะครับผมก็พร้อมติดตั้ง กระจกบานเลื่อน สองชุดนะครับผมกระจกบานเลื่อนสองชุดเป็นโทนสีดำนะครับผมด้านบนติดไฟดาวไลท์ทั้งหมดสี่มุมนะครับผมพร้อมกับ standby จุดติดตั้งแอร์ด้านบนนะครับผมก็คือปิด ปิด กล่องไว้เรียบร้อยนะครับผมอ่า เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องที่สองกัน ห้องนอนห้องที่สองนะผมก็จะอยู่ติดกับเจ้าตัวบันไดขึ้นไปชั้นสองนั่นเองนะฮะ มา พอเปิดเข้ามานะผม ห้องนอนห้องที่สองนะผมก็ จะมีความกว้างอยู่ที่ สามคูณสามเมตรนะครับผมสามคูณสามเมตรนะมีหน้าต่างนะครับผมรับลมหนึ่งชุดเลยนะครับผมพร้อมกับไฟดาวไลท์สีมุมนะครับผมเพื่อที่จะรับแสงให้เพียงพอนั่นเองนะฮะแล้วก็ standby สายแอร์ไว้เหมือนเดิมครับผม ห้องนี้ก็จะพิเศษขึ้นมาอีกหน่อยก็จะมีอ่าเขาเรียกว่า ช่อง service ช่อง service เอาไว้ service ใต้หลังคานะครับผมด้านบนนะ มาเดี๋ยวเรามาดูชั้นสองกันนะผม อ่าพอออกมานะฮะมายืนอยู่ห้องโถงนะเราเนี่ยก็จะเจอกับบันไดขึ้นไปชั้นสองนะครับผม ระหว่างบันไดนะผมเราก็ติดตั้งราวกันตกหรือว่า ที่จับราวจับนั่นแหละสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าไม่สูงอายุก็ได้นะผมเอาไว้ ประคองเอาไว้จับในการเดินขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นส่วนต่างของลูกค้านะผมเป็นงานสแตนเลสนะครับผมอ่า เดี๋ยวไปดูชั้นสองกัน พอเรามา ถึงชั้นสองแล้วนะผมเราก็จะมาเจอกับห้องนอนด้านหน้าเป็นห้องนอนห้องที่สาม ห้องนอนห้องที่สี่ก็คือห้องด้านหลังนะครับผมระหว่างห้องนอนทั้งสองห้องนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาเจอกับห้องน้ำนะฮะอยู่ตรงกลางสามารถใช้ร่วมกันได้นั่นเองนะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวมาดูในห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำห้องนี้นะผม เป็นลวดลายเหมือนกันกับห้อง ห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรคูณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม ด้านข้างก็ก่อท็อปนะครับผมก่อท็อปเอาไว้สำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไว้นะฮะแล้วก็อ่างล้างหน้าเอาเป็นแบบแขวนนะครับผมตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกจัดสรรเข้ามาได้นะให้อยู่ในงบประมาณที่บริษัทตั้งไว้นะครับผม แล้วก็พร้อมกระจกเงา ใช้งานแบบ เพียบพร้อมเลย ถัดมาเล็กน้อยนะผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับชักโครกนะผมตัวนี้อย่างที่แจ้งสามารถเลือกซื้อเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็พร้อมสายฉีดชำระนะฮะ อ่าแล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆตรงนี้นะผมเราก็ standby เป็นปลั๊กไฟเอาไว้ให้กับลูกค้าเสียบเวลาเป่าผมรีดผมหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆแล้วก็ปิดไว้ เป็นบล็อกป้องกันน้ำนะครับผม อ่าพอเข้ามานะครับผมโซนเปียกนะฮะระหว่างโซนเปียกก็จะติดตั้งอ่า ก่อกระเบื้องเออไม่ใช่ก่อผนังนะผมกั้นเปียกแห้งให้นะผมพร้อมติดตั้งกระเบื้องสวยๆนะผมตามที่ลูกค้าเลือกเข้ามานะฮะแล้วก็ ฝักบัวบริษัทก็จะติดตั้งไว้ให้พร้อมใช้งานแล้วก็ standby เครื่องทำน้ำอุ่นไว้เหมือนเดิมนะผมแล้วก็เจาะช่องเอาไว้วางแชมพูอุปกรณ์ ได้นะครับผมมา เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูห้องนอนห้องที่สี่เป็นห้องด้านหลังก่อนนะผมก่อนที่จะไปห้องนอนห้องที่สามนะครับ อ่ะ เรามาดูห้องนอนห้องที่สี่ชั้นสองนะผมด้านหลังนะฮะห้องนอนห้องนี้นะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า นะผมคูณสามเมตรนะครับผมก็จะมีหน้าต่างนะผมทั้งหมดสองชุดนะฮะทั้งหมดสองชุดพร้อมไฟดาวไลท์สี่มุมเลยนะผมไฟดาวไลท์สี่มุมนะครับผม ก็ standby สายแอร์ไว้เหมือนเดิมนะผม standby สายแอร์ไว้เหมือนเดิม มาเดี๋ยวไปดูห้องสุดท้ายครับผม ห้องสุดท้ายห้องนอนห้องที่สามด้านหน้านะครับ อ่า จะมีความกว้างที่แบบ พิเศษกว่าเพื่อนหน่อยก็คือความกว้าง สามจุดห้า นะครับผมคูณ สี่ เมตรเลยเป็นห้อง Master Bedroom นะครับผมห้องนี้ฮะก็จะมี หน้าต่างด้านบนนะผมหนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็ตามด้วยไฟ ดาวไลท์สี่มุม พร้อมกับ standby สายแอร์ด้านบนเหมือนเดิมครับผมแต่พิเศษกว่าเพื่อนก็คือ ประตู นะครับผมเอาไว้รับลมบนระเบียง นะครับผมอ่าตอนเช้านะฮะเป็นประตู สี่บานเลื่อนสองบานนะครับผมเป็นโทนสีดำเหมือนกันนะฮะแล้วก็เดินออกมานะผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับอ่าระเบียงด้านหน้านะฮะระเบียงตรงนี้นะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า คูณ หนึ่ง เมตรนะผมสำหรับเอาไว้จิบกาแฟยามเช้านะครับผมอ่างานตกแต่งก็จะเป็น เสานะครับผมเสาตกแต่งนะครับผมติดหินกาบหินทรายโทนสีดำนะครับผมพร้อมตัดด้วยงานบัวสีขาวนะครับผมแล้วก็ติดตั้ง ไฟกิ่งด้านหน้านะครับผมอ่าแล้วก็ราวกันตกนะครับผมก็จะเป็นเหล็กดำนะผมเป็นเหล็กกล่องสีดำนะฮะลูกค้าเลือกเป็นสีดำอย่างที่ผมแจ้งไว้แล้วก็ด้านบนก็ติดไฟ ดาวไลท์ทั้งหมดสองดวงนะฮะเอาไว้เพิ่มแสงเล็กน้อยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเหตุผลที่ทำไมผมบอกว่าอ่าบ้านหลังนี้เหมือนเป็นทรงสไตล์เรือนไทยนะครับผมไทยประยุกต์นะครับผมไทยประยุกต์นี่ด้านบนตรงนี้ครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆแล้วมองตรงนี้นะครับผมก็จะติดตั้ง อ่างานนะครับผมนี่งานสถาปัตย์ตรงนี้นะครับผมก็เลยออกเป็นเหมือนไทยประยุกต์แบบ บ้านเรือนไทยเลยนะครับผม ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้เฮากลับมาอยู่กับ เจ้าของบ้านนะครับคุณยายนะครับเป็นตัวแทนของบ้านหลังนี้นะครับผมก็เลยอยากสิมาสอบถามความรู้สึกแม่ใหญ่เพิ่นสนอกได้ว่า เป็นจังไดอ่าบริษัทมาเฮ็ดเรือนให้ครับงามบ่ถูกใจบ่
จ้ายายก็ว่าดีแต่เริ่มแรก
เออ
ถือใจยายยายแห่งคือฮอดพวกที่มาเฮ็ดอยู่
ว่าโอ้ยมันสิได้หนีจากกันล่ะมันบ่ยาย
โอ้ยจ้าคือฮอดทุกรุ่นมารุ่นใดยายก็คือฮอด
อืม เออเป็นเป็นจังได
เพิ่นเฮ็ดดีค่ะเพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นจ้าเพิ่นเฮ็ดดี
เฮ็ดดีเนาะ ครับ เรือนงามบ่ครับถูก
งามค่ะ
ถูกใจเนาะ
ถือใจ
ตรงตามแบบที่ยายอยากได้เลยแม่นบ่หรือจั่งใด
จ้า ถือใจยายกับลูกถือใจลูกชายอยู่
ถูกใจลูกชาย
จ้าลูกชายผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นนี่ล่ะหามาเฮ็ดนี่ล่ะ
ครับบัด อืม บะบาดที่นี่ยายเพิ่นก็สิได้มาอยู่เรือนใหม่เรือนงามๆเพราะว่าเรือนหลังนี้ก็สิได้มาส่งมอบให้เพิ่นเป็นเจ้าของแบบถูกต้อง
จ้า
ตามหลักตามนี่เนาะแม่เนาะครับสุดท้ายแล้วก็ขอฝากบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นนะครับผมพี่น้องครับอ่า
จ้า
ผู้ใด มักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยบ้านหลังหน้าจะเป็นหลัง ไหนและที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ
จ้า สวัสดีค่ะ <laughs>
<laughs>